พาท่านมาชมรถที่เข้าใหม่นะครับเป็น Majesty นะครับ พรีเมียมนะครับแต่ง วี ไอ พี แล้วมาดูสภาพรถดีกว่าครับนี่นะครับ รถสวยๆนะครับกับ Majesty นะครับรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะครับผมถือว่ารถคันนี้นะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ มีอะไร option อะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ inbox มาถามได้นะครับเดี๋ยวเราให้ท่านดูครับ แต่งแบบเต็มๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ดูแค่ภายนอกก่อนนะครับดูภายนอกก่อนล้อแม็กลงให้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มองหารถที่แต่งนะครับระดับ วี ไอ พี นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าเลยทีเดียวนะครับ อ่ามาดูรถสภาพรถโดยรอบๆก่อนนะครับผมให้ คุณลูกค้าแต่ละคนดูสภาพรถ โดยรอบก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ปูเรียบร้อยแล้วนะครับทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกอย่างแต่งมาให้เสร็จเรียบร้อยเป็น วี ไอ พี พร้อมนะครับไว้ใช้งานเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับนะฮะ นี่นะครับ สวยๆนะครับไปดูด้านในนะครับคนขับนะครับ จอเป็น Android แล้วนะครับจอเป็น Android หมดแล้วนะครับทุกอย่างนะครับชัดเจนหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยๆเลยนะครับ พร้อมพร้อมเลยครับ ถือว่าพร้อมรับงานเลยทีเดียวนะครับหรือท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานแบบ วี ไอ พี นะครับ ถือว่าสวยๆนะครับ นี่นะครับ กับ Majesty นะครับรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะครับ จัดมาให้แล้วนะครับจัดมาให้แล้วสวยๆนะครับ
ที่ได้รับข้อความจากสถาบัน
นี่ครับสวยๆเลยนะครับ
ให้เราตระหนักว่า
อย่ามัวรอช้ากับรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ หน้าจอเป็น Android เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะครับ
เตือนด้วยความหวังดี
สวยๆนะครับ
จากกสทช.
ก็ติดต่อใช้ได้นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับมาดู Majesty นะครับในกลุ่มของ อ่า Majesty Premium นะครับ นะฮะ นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับรถสวยๆก็ inbox กันมาทักกันมาได้นะครับ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อ ที่จะให้ทุกคนนะครับได้ขาย Majesty กันนะครับแล้วก็ลงราคาชัดเจนนะครับ นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะครับได้แบ่งปันกับคุณลูกค้ากันนะครับ ก็รบกวนสมาชิกในกลุ่มของรถ Majesty และเอาผาดนะครับรบกวน ทะเบียนชัดเจนนิดนึงนะครับ ลงกันแบบชัดเจนนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้สมาชิกเราเริ่มเยอะมากขึ้นนะครับกับ กลุ่มนี้นะครับก็ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับลงรถแบบชัดเจนนะครับนะ นี่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถแต่ง วี ไอ พี นะครับ คันต่อไปดีกว่าครับ อ่า สำหรับรถ วี ไอ พี นะครับคันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าครับไลฟ์สดวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาท่านไปดูนะครับ คันนี้นะครับเป็นเอ่อ Majesty ตัวแกรนนะครับเป็นตัวแกรนนะฮะ ก็ มีคันหนึ่งนะครับที่ผมพาท่านไปชมไหนๆมาแล้วก็ชมให้ให้หมดทุกคันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแกรนนะครับสวยๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์ง่ายๆครับ ตัวแกรนนะครับก็ ลองแวะเข้ามาชมดูได้ครับ นี่นะครับ คันนี้เป็น แกรนนะครับ สังเกตจากกระจกข้างหน้าครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับกระจกข้างหน้านะครับรถมีพร้อมส่งเลยนะครับ สำหรับแกรนนะครับนี่หนึ่งคันนะครับ ส่วนพรีเมียมนะครับเราก็จะมีสีดำมีอีกหนึ่งคันนะครับ เรามี standard พรีเมียมครบ ครบเลยนะครับ มาดูสีดำก่อนดีกว่าสภาพเป็นไงครับ จะพาไปดู คันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นพรีเมียม อ่าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นพรีเมียมสีดำนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พลาสติกยังไม่ออกเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ชัยด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจบวรชัยออโต้คาร์นะครับ ด้วยนะครับ อ่าเพราะว่าวันนี้มาจุดประสงค์เพื่อมา เจ้าตัวพรีเมียมตัวนี้นะครับสำหรับรถนี้คือ วี ไอ พี แล้วสำหรับรถสวยๆนะครับที่เข้ามานะครับ สำหรับกลุ่มที่ผมอ่าเป็นมาเจตี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อชัดเจนนิดนึงนะครับทุกท่านสมาชิกเพราะสมาชิกเราเยอะมากนะฮะ รบกวนลงป้ายทะเบียนให้ชัดเจนนะครับ อ่าเรานะฮะเพื่อส่งเสริมนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับชัยนะครับแล้วก็กลุ่ม Majesty เอาผาดนะครับเพื่อ ให้ทุกคนนะครับได้ลงรถสวยๆนะครับผมอนุมัติทุกเคสหรือว่าที่เข้ามานะครับ รถที่มาส่งเสริมนะครับผมดันเต็มที่ครับคลิปไลฟ์สดนะครับได้นะครับเข้ามาได้เลยในกลุ่มที่ผมทำขึ้นมานี้ก็ไลฟ์สด แบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ